ใส่เกลือแล้วน้ำนี่ได้ไหมใส่เกลือ มันล้างร้อน สุกแล้วทุกคน โคตรหอมเลย หิวข้าวแห้งเดี๋ยวนี้หอมเด้อปีเห็น มาเลย
มาได้กินข้าวยังติ
หาย อ้าชนะทุกคน นี่นี่นี่ ชนะอันนี้ก็หาก็เยอะนี่ โอ้ยตีนมัน อันนี้เนาะอ่อนนะโปะนะเนาะ
ตัวมันหน้านะ
นี่ทุกคน
มันจะว่า
งามบอ
เห็นหน้าค่อยบ่
อ๋อนี่แนวด้วยทุกคน
อุไม่ อุไม่ โกกันนี่ แอบแอบเธอโลกันขึ้น
งามเด้
ป้อกระดูก
กราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อมื้อนี้มาอยู่กับน้องมูนสาวผู้ไทยเนาะทุกคน มื้อนี้เฮามาหน้าดงเด้อทุกคนมาจอบสวนยางแล้วกันอีแม่ว่าว่าเฮ็ดอ้อเนาะเฮ็ดโปะอ้ออีแล้วทุกคน น่ะ หลานกำลังงานขูดตีนอยู่อันนี้อีแม่เอา อันอยู่สวนมันอ้ออยู่สวนมันนะ เฮ็ดรอบนี้นะหวานหอมทุกคน ดอกน้อยทว่าหวานจีบเมืองแล้วดอกหนึ่งอีแม่ปิ้งไปเฮ้อพอพอเฮาไปนั่งอันนั่งเฝ้าเฮ็ดโปะทาเฮาอยู่เดี๋ยวนะทานเฝ้าเฝ้าทาเฮามันเยอะจังเอา <laughs> ตอนแรกจะเอาเพราะมันยังน้อยยังเป็นจีอยู่บ่นั่ง
อืม
ยังบ่เยอะค่ะน่ะทุกคนมาเบิ่งเฮ็ดนี่ น่ะ อืมยินนี่กันน่ะ เฮ็ดดอกน้อยรุ่นนี้นะทุกคน หอมดีหวานอัน เออพี่ว่านะ แกงนะอีโพว่าว่าหวานโพดว่ะบริเซอร์น้ำตาลกับหวาน มันแดดได้สองสามมื้อเลยทุกคนเลย ฝนตกหลายแล้วก็แดดอ้อแล้วก็เฮ็ดอ้อบัดนี้นะ แต่ว่าบ่คือรอบก่อนได้รอบตอนนั้นนะดอกเยอะดอกตอนนั้นนะทอบ่ยหวานไปเลยตอนนั้นนะ อันนี้แซ่บอะไร คือตีนมัน
บ่ทันได้กินซ้ำแซ่บบ่ดี
ขูดตีน เอ้ากินแล้วดอกหนึ่ง <laughs> คือตีนมันนี่กะขูดแล้วแล้วก็ไปโหยไว้แถวอันบอนโหโพน
ดอกเดียวนี่กันเนาะใน
ไว้ให้มันออกให้เป็นซื้อเห็ด สิไปหาเห็ดได้บัดนี้ ไปจ่อเบิ่งเห็ดบอนอีแม่เว้านะ อีแม่เว้า มีโต มันใหญ่ได้แล้วพอเอาแล้วก็มี เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเนาะทุกคนไปเบิ่งน้ำกัน มันสิหลายซำเลย อีแม่ว่าว่าเต็มหัวโพนนึง ได้เฝ้าว่า <laughs> ยาคนมาเอาอยู่หน้าเตอพุ่นอยู่เถงเตอพุ่น
โกตัวนั้น
ไปส่งข้าวเมื่อกี้กับอีแม่ไปส่งข้าวปิ้งเห็ดนั่น
โกตัวนั้นมันบ่มีน้ำแต่ว่านุ่มหลาย
ปิ้งเห็ดโปะไปเฮอพอกินปิ้งหนึ่ง ส่งข้าวผู้เฝ้าเห็ดว่า <laughs> จนได้เฝ้าเอาเนี่ยบ่ทันเขาได้อยู่หน้าเพื่อเขากับบ่สนได้เขามาหาเขาเห็นเขาเอาเลย ป้าป้าไปเบิ่งเห็ด
ที่เฮาระดกเนี่ย
อีโพเฝ้านะตัวนี้บ่
เอาตรงนี้เลย
แต่ว่า
ได้บ่
มาทิมใจเต่าอยู่ จะนั่งเต็งบ่เห็นนะ
เยี่ยมนะ
อ่า
ชื่อจะยืดเลย
จนบ่เห็นบ่ว่าน้อยนะ ตาบ่ดีบ่ได้ น่ะไปจีอยู่อ่ะ
เฮ้ยเขามาเข้าเฮ็ด
เยี่ยมทำเยอะ ตื่นนะ
น่ะน่ะนี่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 
ทำอยู่แต่ถึง
ตัวนี้นะผู้ดีเอาเนาะ อ้าหน้าทุกคน นี่นี่นี่ หน้าอันนี้ก็หาก็เยอะนี่ ปหลีอยู่นะนะ อีโบจะมาสารอันมาจากโต๊ะเฝ้าแค่นี้นะน่ะลามไปฟู
แล้วหอดผู้หอดอ้อมพูน
หอดพูนบ่
อืม
ปา
หอดเทิงผู้
ด อ่า
เดี๋ยวได้ชาวยุติหินกระพุน
ตัวนี้พอดีเอาแล้วนี่พอดีมือ
แม่มาเอาตัวนี้ก่อน
อ้า เย็บ เย็บแล้ว
อยู่ก้นนี่เท่านะโอ๊ย
น่ะทุกคนเขาเย็บพี่แนวบ่เห็น
ตัวมาสักกะปลีก็มีแถวเลย
ตัว
ปลีน่านะ
ตัวแรงมืออื่นเนาะ
เป็นปลาป่าย
พอดี
มืออื่นก็มาเอา
มันยังสิอ้ออีมืออื่นแต่คันเขาเอาโงดนี้แล้วก็
อ๋ออะไร
มันยังไม่ได้เอาหมดเลยนี่
เอาไปกันที่ไหน
โอ้ยนอนเฝ้านี่แหละเขาก็
มาแล้วเห็นแล้วก็
เพลินนะนะ
แม่
จักพี่เริ่มมากินมันลำใหญ่ชะนี้เนาะมีแต่มดแบบนี้นะ
พวกเอ้ย
โอ้เฝ้าจอบอยู่เนาะ
พวกเบิ่ง
นะ ทุกคนอ่อนเด้ ตุยเด้
มันจะ
เหมือนผัดน้อยเนาะ
เอาสาวหักแล้ว
หมดนี่นะ น่ะนี่ทุกคนเขาสิเอาตัวนี้
ตัวนี้นี่นี่
ตีนนะเหยียบจะเลย
เด้นางเห็นอยู่ ตัวนี้มันปลี สาวหาล่อแถวป่า อีสาวกับหาล่ออีสาว ป่า
โมเมนต์ใส่เลาะปันไดใส่เอา
ไม่เห็นละ
อาศัย ใส่อีเมหาเฮ้ เก็บแล้วรับอยู่ หาบ่รับไปเลย โอ้ยตีนมัน อันนี้เนาะอ่อนนะโปะนะเนาะ
เห็ดโปะ
มัน อืม นี่ ดอกน้อยทุกคนเลย คันมันบานเนี่ยบ่เห็นเลย น่ะมันหึนมาแต่โปะข้างนี้เนาะเออเป็นก้อนโปะนะอยู่หลุมนั่นนะ
น่าน่าน่าตัวโน่
อยู่ผู้เดียวนี่
น่าตัวนั้นนะ
นี่เนี่ยตีน
น่าเยอะอยู่ก้นต้องทำนะ
ตายไปแล้ว
เอออันนี้นะ เอออันนี้มันใหญ่ใช่
มีโคนโป๊ะแล้วมีเห็ด
นี่นางให้ลุมมันนะความยาวของมันนะ ความยาวของมันนะ
เอาไปว่าตัวนี้จ้ะ
โอ้โหกูก็ไม่เห็นที่เราเอ๊ะประมาณนั้น หมด อันนี้มึงไปเอาได้นั่งได้อันนี้นะกูคุด
ตีนง่ายเด้อตัวนี้นะ โป๊ะมันก็มาเฝ้าอยู่เด้อ หวานจุ้ยจุ้ยแล้วแบบปิงนี่ จามแซ่บ มองเฝ้าเห็ดบ่นอนอยู่นี่เลย
อู้อู้อยู่ทางนั้น
ผู้คุณกกไม่แดง
เขามาเอากับของไม่ใช่ว่านั่ง
แน่แน่บ่เฝ้าอยู่เด้อบ่
นั่ง คือกกันนี่เขาเต้นแล้วพี่
แอบแอบเธอโลกันขึ้น
งามเด้
เป็นกกข้างหลังคุณนะ เชิญนะ
อ้า งามเด้
โรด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 
อย่ามาเด้อเอาเห็ดอยู่เด้อ อีเมะ
เลาะกันเนาะ ในนั้นแรกเขาเอ็ดวานนี่นะ
อืม
เออเห็นโง่ไม่มาแล้วเออเห็ดควายไม่มาแล้วนะ
เขาให้เสียงควายเมื่อวานนี้ก็
ให้เสียงควายด้วย เออแล้วกัน
อืมอืม
นี่นะ วันนี้นะยานนี้กับยีนาง คืออะไร
อันนี้น่ะ
อืม
หนับง่ายนี่จะเจ็บแล้วนะนี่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 
โอ้ยมูจนเห็นนะอีเมฆก็ได้
ทางนี้ก็มีได้นี่นี่นี่นะเจ็บได้ตัวนี้นะโคตรงกอยู่
อืมนะ เห็นอีนางเห็นแต่หงแรกนี้นะ
มันลม
อีโพและเย็บมันน่ะ
อีโฟ อีโฟบ่เห็นหู
เรามาหาเรามาเยี่ยมเพื่อนนึงเรามาเอา
บ่ใหญ่จากเธอวะ
บอมันก็เยอะอยู่ได้สาวนี้น้อยกว่านี้ตอนแม่เห็นนะ
อืม
อยู่ได้มาเลย
เอาพอแต่ได้แกงถ้ามันเยอะกันยังมาเอาอีก
ไม่เฮ้ยไม่ได้บ่
ไม่บุ๋ง
ตอนค่ำๆพอดีว่าไหม
ก็แหละมันบริเยอะ
หนานใหญ่ใช่บ่
บริ
อื่น
อันนั้น
บ่เห็นบ่
มันแรกก็ได้เฝ้านี่
นั่นแหละ
นอนเฝ้า
หลายเท่าได้นะ
ได้นอนได้นอนเฝ้าเลยมัน
อีโฟนอนเฝ้าแมลงนะ
หลายเท่าได้ก็ยังหึนนั่นนะ
มัน มันก็ขึ้นมาอีกไปแล้วกันไม่ทันไม่
บอกว่ากูไม่แล้ว
มันพาได้
ทันได้พ้นกัน
แล้วก็
พ้นหมดท่านะ
มี
ปั้นไม้ชื่อ
นอนอยู่นี่เลย
เนี่ยเฮ้ย
มันออกมาละ
ห้ามเอาเฮ็ดเขตปลายไว้
นอนยังพูดเลย
ป่านเขาเห็นนะ
ครับอาสังเกตอยู่กับเขามาเขาก็เอาแล้วได้เฮ็ดนี่แล้วก็แล้ว
เฮ็ดมีเจ้าของแล้ว
ฮัลโหลบ่
เฮ้ย เอาเอาไปเลยบ่ได้แล้วเนาะ
อืมอยู่แล้ว
อีวินะตลกนะ
บ่ได้แล้ว
ออกมาต่อป่าแล้วสิมันเป็นที่นั่นนี่
มาต้องไปเริ่ม
แล้วก็อย่างนั้นไปหนีไป
อืม
ถ้าจะตึงไปเลย
อ้าวคือคืออันพี่โฮโรเนี่ยนะ
เออพยาทำยังไง
พี่ตาย
คน อะไรมาเชิงนี่แล้วบ่มีผมเราโต๊ะได้บ้านนี่เถอะ
ปึงปึง
นี่มันอู้นะ
ชื่อก็ขี้หลายเด้อ
บึง
กี้นี่
บึง
จี้แล้วก็
จีแสบต้มแสบแล้วแกงขึ้นรู้ไหม
ต้ม
มาปืน
บึ้งอึ้งอีอึ้งอันนั้นนะ
กินได้เสยเนาะอ๋อเป็นตะเบอร์หรือเริ่มมงมง
กระบอกกระเซ่เป็นนั้นเลยแหละ
เออยังคือกันเนาะรสชาตินะเนาะ
อืม กลมาไหนกระบอก
อืม
แสบแล้ว
มันกินแต่หึงแล้ว ไม่ห้าสิไปเอาอัน
ไม่ไงทีนจะแสบ
แมงย่างซีนอยู่ฮันเขาเห็น
ก้นมันอะแสบปะนี้
โคตรตรงเลย
สีนะครับ อันนี้นะขี้ทั้งหมดนะ
ขี้ กินขี้บึ้ง
เต็มก้นทั้งนาทีมันเอาไม่ใช่
ไปก็ ไปก็ไปก็ ไป
แรกก็ยังไม่ตัดงาให้งอ
ไปโลกขั้นโลกโหไปนะไอ้ อ่าเฮ็ดไหนได้อ้อมโหจนอย่างน่ะ
อ้าวตะกร้าแถวนี้แหละ บอนนี้บอนเดียวโหนี่แหละหลายปะนั้นตอนมันมีกอลูกไม้นะ โอ้โห แม่นที่บ่นี่ ว้าแม่นที่บ่มันไม่แมงมุมบ่
บ่แม่นไม่แหงหมูเถอะบ่ไว้ซี
มันเริ่มตาเบิ่งบ่ออก
ย่านเด็กพี่น้อง
ว้า โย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 
เยอะเยอะเยอะ โอ้ตกแล้ว
โอ๊ยแม่แหละแม่ยังซีน อ้า
เกิดเนี่ยตก
เอามันมีลูกมันนำ
อ้าวตัวหนึ่ง
น่ะตัวน้อยนี่นะ
ตัวแม่มันนี่ดาวเนาะ
โคเป็นวะ
โคเป็นบ่สาว
เป็นอะไร
เจ็บบ่
จังแล้วไม่เคยที่มันทุกคน
นั่งกินมั้งนะ
ว้าตรงอะลิเอามาจีกิน
ตับอ่อน
เหี่ยวมันนะมันกำลังมันกำลังจะครบนะ ว้าซีนทั้งหมดเลยเนี่ย นี่เคยเห็นแบบนี้ตอนยังน้อย เห็นอันนี้ ลิ้นอันนี้มันนะ
ผมไม่เคย
บ้า ใหญ่มัน
ไอ้มึงมุม
ว้าตรงค่ะอลี ตัดเหี่ยวมันก็
อืมครับ
ตัดเหี่ยวมันก็มัดขึ้นหลัง เอาหญ้ามัด อีแม่พอได้บึ้งเขาพอได้แมงยังศีล
มันหลายเนอะเต็มแผ่นดินนะ เต็มแบบป่า ไม่ได้
กำลังขูดตีนเด้อทุกคน มีดกับบ่ยาเฮา
เอาเอาเป็ดเอาโดงมันห้าวนะลูก
ดงแว่งนี่บ่ นี่บ่เฮานะ
ทางป่ายมัน
ใครแด่บ่
ทางป่ายมันได้ห้าวนะ
อืม
อันตัวมันถ้านั้นเยอะเมื่อแต่ก็ยังหลายๆอยู่ได้นะ หลายกว่าอีกตัวเอาแล้วนี่นะ
อืมแม่น
ตัวยั่งนะนะ
เอาหน่อยเดียวนึงอันนี้
น่ากระพ้น
เยอะนะ
โอ้ยอย่าเว้าได้เว้าเยอะเดี๋ยวกินเดี๋ยวก็ย่านี่มันโพดนะ
โอ้ยเยอะดอก
หลายเลยกินเดี๋ยวย่าสิที่นี่
ดอกจุ่ม จามเอามันน้อยก็ดอกเตียงบ่ได้ นี่
ยันร้องขนาดไม่ทำค่อยลง
หวานหวาน
ลง อย่าลงให้
หวานแห้งเนาะแม่ เฮ็ดรอบนี้ หวานก็รอบดอกใหญ่
ไปแม่มันอยู่ที่เราไปปล่อยนั่นน่ะคุยขุมเอ็ดอองมองมากับปล่อยจะหันมากับรีบรีบห้าเลยแหละ
นี่ทุกคน จะแซ่บบ่ ดอกโคตรใหญ่ นะ จุ่มๆทั้งหมดเลย หวานช่วยช่วย
มึนไปแหละเข้ากับเราได้เยอะเขาก็กินนี่
ใส่เกลือ
ไอ้ไปเยอะกว่าข้าวนะ
ให้มันล้างร้อน
จะได้เขากับข้าวได้
หน้ามันล้างซอยเดียว
กินเลยเด้อ แล้วจะขึ้นมากินพร้อมแม่จะเนาะ ได้แล้วมากินเลยเด้อจ้องแล้วเด้ออาบนผ้า
ตัวดอกอยู่ในเฮาสีจาม จามเบิดเลย ดอกบานเฮาสิแกงทุกคน
โอ้ไหม
เอ็ดไม้จำ
อย่าง
จามเอามันดอกน้อย ตีนมันน้อยอย่ามันหลุด โอ้ยโย โอ้ไปแล้ว อืมตุยเดี๋ยวตัวนี้ นี่เป็นตาแซ่บขนาดเลย พอดีเนาะเตาไฟ ใหญ่โพดอันนี้ เก็บจะเอามาเลย
ร้อน
อือหือแต่แซ่บแห้ง มือเส้นล่ะ มือสั่นล่ะ เยอะเข้า นี่สิปิ้งเฮ็ดใส่เตานี่ หาไฟแห้งโพดเอาออกก่อน เดี๋ยวมันไหม้ก่อน บ่มีกระสามก้นสอด เจาะกระสามอีแม่ซะบ่ โรยเกลือก่อน แต่แซ่บคัก นี่หมดแต่สองไม้ คันแม่นใส่กระสามนะมันก็สิได้กว้างกว่านี้ ปะเตานะ อันนี้มันได้ได้หอม
อะไร เอาป้อกระดูก
ยับ
ลันกลา เอามากินก่อน
หิวข้าวแห้งเดี๋ยวนี้หอมเด้อปีกเห็ดนะ อันนี้แกงเด้ออันนี้เด้อทุกคน สิแกง อันความหอมของปิ้งเห็ดนะพอเยอะเอาอันคำเข้าไปกินกับอันกลิ่นมัน <laughs> น้ำเนี่ย เลยแล้วจะเอาเอาก็ได้
เอา
ไปเลย
มักปิด
มือสั่นละ
มีคนเบิ่งดำ
ปลาแดะนะตูเลยวะนาง
ฮะ
ตัวใหม่นี้ปลาแดะนะ
เพื่อนไหนตัวนี้ท่านได้ดำนะ แบบเชื่อ กินเช้านี้ได้
อืม ปลาแดะปลาแดะป่าตึกเอามันบ่
อือหือ
อืมจะกิน กินแจ่วมะขามเด้มีบ่มะขามแต่แซ่บอะไร
เต็มกุ๊ก อีผู้หายอะบ่ เอาลงมากิน
ยังน้อยอยู่บ่
บ่ได้น้อยก็เลยนะเอาลงมากินเต็มถุง
อืมมะขามแซ่บแซ่บ น้ำลายแตก
อืมเสือบ่เป็นแต่แซ่บโดยสหอมเลย
นี่ อุ้ยพอแล้วนี่สุกแล้วทุกคน โคตรหอมเลยอ้า น้ำลายแตก น้ำลายแตกแล้ว ข้าวแกงข้าวเดียวแกงกัน ไม่ใช่
โอ้ย
คือฮะ
มากินปิ้งีเห็ดนำกัน
น่ มาเด้อมาเด้อ
อ๋อก็คิดว่าสิเว้าแบบนี้
หากะกิน หากะกินเห็ดรอบที่สองเนาะทุกคน มันสิออกจากคือได้ปีนี้ อืมสามจามซ้ำสิกิน ปาด น้ำนะใส่จอกหนึ่งไปแล้วนะน้ำเฮ็ดเอามานะบักหลาย เขาอีแม่ลงเทงเตอร์ลงไปเฝ้าเฮ็ด แต่เฮากินก่อนจงไว้เฮาเราอยู่ถ้วยอยู่หม้อนี่
ยายกินลำไยน้ำลายยายยายย้อย ลายกินน้ำลายน้ำลายลายลายร้อย
โอ้ย
แกงกันวะ นี่ แบบนี้มันจะถูกต้องนะอย่าเห็น
เธอน่าจะเอาน้ำหน่อยกว่านี้อ๋อสูตรใส่กันเด้อสดเด้อ น้ำแกงเห็ด
มันหอนสดๆมาก
อ่ะ
อะไรอะไรอะไร
มาเอาเธอเจียว มามามา นี่ปิ้งเห็ดทุกคน ปิ้งกับแกง ยังบ่มีแต่นึ่งเนาะเมนูเห็ดมื้อนี้นะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อจ้า
อืม อืมอืมอืม
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันเด้อ เชิญนะแม่ มาเลย
มาได้กินข้าวยังติ
อาย พอแล้วไม่อายกะ มาเด้อพี่น้องเด้อ คือว่ามากว่าอยู่พี่น้องพี่น้องนะ มาเธอว่าอยู่โทรศัพท์ผัดบกาบอก มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเดียวมาเดียวอ่ะ
อืมโคตรแซ่บ
คือจังเลยบอกกล้าเว้าทำ
มือเช่น อืม น้ำจะหลายโพด
อันนี้แซ่บ หวานเลยตัวนี้นะ
อืม
ตัวนี้บ้าง
อืม
อืม อืมบ่มีบงให้สู้ อยู่คนกี่บงให้สู้คุณมือแซ่บร้อย
ไม่ นี่เอาตัวนี้ นี่ทุกคน บยูสุคักไปเลย การหิว อืม หวาน แซ่บสุดๆ หวาน กันทำหน้ากี่ข้านะ
เออเขาบอก
เอา
โลกากับกัน โลกากับเอาอยู่เอ๊ะ
เดี๋ยวมันการ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะพอแล้ว
ฮะ บ่แซ่บคืออีแม่แกงบ่ แม่แกงเราเห็นน้ำน้อยๆพอดี แซ่บ
ฮอน
อื้อหือ
ตายเลย เห็นแล้วมั้ย
เหนียวเด้อ ร้อนเผ็ดแบบมากินฮ้อน กินข้าวเยอะบักลาลืมช่วย
เสียงมันบ่เสียงพ่อ เสียงเขาอีกก็ สอนแอบแอบไปเลย แต่ตัวนั้นก็ ตัวข้างหลังที่คนนั้นตัวเห็นนี่นะนะ
คักดิ
อืม
ผู้เดียว อ้อนี่
สอง
ทุกคนเอ้ยเฮามาเอาอันเฮ็ดเมื่อกินแรงตัวจงไว้เช้านี่แหละเมื่อเช้านี่เฮาเอาพอแต่ได้แกงดิปลาให้มันใหญ่แล้วก็ยังบ่ทันได้หมดนี่นะ
ตัวตรง ตรงครูตอนนั้นด้วย
ยังเป็นกีอยู่หักกำลังขึ้นมาก็มีแต่อันนี้เฮาเอาเมื่อกินแรงก็
อ่าไปซะละ
นะเฮาก็ได้ซ้ำนี้ถ้าได้เอาเมื่อได้นี่ก็ เฮาก็เอาสองสามจุ่มนะจุ่มพอดีงามเลย นี่
ก็เสียงมาคุดก็อย่าเอา ยื่นให้สองบ่ ของคน
เอาได้นั่งตัวนี้ ผู้เดียวมัน
มันบองเวนได้ได้นะตายเหรอ สองเลยน่ะ มีบองแรก
อืม นี่ไปเอาบอนนั้นดินะขับไปบอนนั้นนะ ไปเอาก่อน เดี๋ยวนี้ต่อไปก่อน อยากเอาบอนดอกใหญ่นี่
อืมตีนะยัง แต่มันมันยังเอาเฮ็ดนี่แหละ แต่มันมานะ มันเห็นที่เฮาแล้วมันยากให้มาลิ้น อืมแล้วก็ ตายเลยไปบดยอดยานนะ
อืม
รถมูลไปอื่นอื่นแล้วนะพวกจอนะมักจะขี่รถมูล มูชาติมันยืนป้า
นะสาวว่ามันบ่ยาวเนาะเนาะ
โยเหงาก็ดอกที่คานเจาะได้เลย นี่ทุกคน
น้ำจะลาน้ำจะเห็นหน้าค่อยบ่
งามบอ แล้ว เพลง เอาออกไปแต่โหไหม อย่าได้ยินแต่หึงเลยนะ
เป็นอะไรจะสั่งบ่
<laughs> นี่
เห็นครับ
นี่นะอ้าตัวนี้ตุยเด้
ตอนนั้นกำลังไปตั้งไปเหตุกับ
ตุยตุย อืม
อ๋อ เออ
มันได้ที่บนนะอ๋อนี่เหงาด้วยทุกคน
อุไม่ อุไม่ ไม่ชอบไม่ชอบ
อืม
เอาเอา คิวโอ้หมุน ยังอยู่มันอยู่สองเท่า
อืม
จัดไป
งามเด้นะ
สองเท่า เด้อเด้อฮับเด้อ
ถ่ายสูงๆนะ
ลมเขาตาพอดี วันนี้อยู่เท่าเดียวเขาก็
น่ากินมากเลย
ไปประกอบเป็นสวยแบบสวย
อ่ะ
กระจุ่มมากเลยอ่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องรักไรเลย
อ่ะจอดแม่เขา
นี่ทุกคน ดอกใหญ่มาก ปิ้งกินแซ่บโคตรโคตรเลย อันนี้คือเฮ็ดทำมาเอารอบแรกแล้วนะทุกคนได้หลายเติบ พอแกงพอปิ้ง ได้หลายปิ้งเติบ วันนี้ก็ซิเมอร์แล้วเลยวันนี้เมื่อเอา เมื่อเอาอันมาเขืออยู่ศูนย์เทิงเมื่อเอาเคิงแล้วก็ซิเมอร์บ้านแล้วแบบนี้นะทุกคน คำแล้ว สี่โมงห้าโมงแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ตะเวนยังยังสูงอยู่แดดอยู่เลย
สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงส่ำนี้เนาะทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมูนเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคน
ไปเมื่อก่อนมาพูดอยู่เฮิรน
บ๊ายบายขอบเจอที่
พูดอยู่บ้าน
เฮามาติดตามรับชมแต่ต้นจนจบคลิปเด้อ